ยังไม่เปลี่ยนไปเพื่อนๆไปไปค่ะ
สวัสดีครับ
เอาไปเก็บรูป
อามอามกลับมากลับมา เนียนเลย
เนียนเลย
จากคลิปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นช่วงขาขึ้นของอามชุติมาหรือว่ามาดามชูตี้ของเรานั่นแหละนะครับคุณผู้ชมที่ตอนนี้เนี่ยโกอินเตอร์ไปไกลถึงประเทศเกาหลีใต้นั่นเองนะหลังจากที่จะต้องไปเล่นคอนเสิร์ตคั่นการแข่งขันวอลเลย์บอลนะครับคุณผู้ชมระหว่างไทยกับเกาหลีนะทีนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าไปถึงเนี่ยเขาเรียกได้ว่า เฟมัส อยู่แล้วสำหรับมาดามชูตี้ของเรานั่นเองนะฮะก็คือความพยายามเนี่ยไม่เคยทรยศใครจริงๆนะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยแหมไปตีสนิทกับนักวอลเลย์บอลหญิงซะแล้วนะครับคุณผู้ชมก็คือ เฟมัส แต่ว่า เฟรนลี่ หาไม่ได้จากที่ไหนแล้วนอกจากมาดามชูตี้ของเรานั่นเองนะฮะก็มีคลิปวิดีโอออกมาแน่นอนต้องทำคอนเทนต์คนดังแบบเราๆแบบมาดามชูตี้เนี่ยไปไหนไปทำอะไรเนี่ยคอนเทนต์ก็ต้องออกมาเสมอนั่นเองนะฮะล่าสุดเนี่ยก็มีทั้งคลิปที่ไปตีสนิทกับนักวอลเลย์บอลหญิงนะครับคุณผู้ชมแล้วนอกจากนี้เนี่ยอามชุติมาเองเนี่ยเขาเคยบอกด้วยนะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเคยเป็นนักกีฬานะแต่พอพูดชื่อกีฬามาปุ๊บเนี่ยแหมหลายคนเนี่ยก็บอกได้เลยว่านี่แหละคือมาดามชูตี้ตัวจริงนะครับเพราะว่าอะไรไม่หลุดจาก character เลยนะไม่ว่าจะทำอะไรพูดจาอะไรยังไงก็แล้วแต่จะทำให้แฟนคลับเนี่ยมีรอยยิ้มแล้วก็มีเสียงหัวเราะตลอดทุกครั้งทุกคลิปเลยนะครับคุณผู้ชมอย่างเช่นคลิปนี้เหมือนกันนะที่ไปตีสนิทนักวอลเลย์บอลหญิงเนี่ยก็มีรอยยิ้มแน่นอนแล้วก็มีเสียงหัวเราะแน่นอนนะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคลิปที่บอกว่าตัวเองเนี่ยเคยเป็นนักกีฬานักกีฬาอะไรเนี่ยบอกได้เลยว่าฟังคำตอบแล้วถึงกับที่จะต้องขำแล้วก็ยิ้มไม่รู้จะอะไรแหละนะคุณผู้ชมแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยอ่ะเราไปดูคลิปกันก่อนครับ
ก่อนนะบ๊ายบาย
จะไปซ้อมแล้วเหรอ
ไปซ้อมแล้วบ๊ายบายค่ะแต่ว่าชุดชุดยังไม่เปลี่ยนไปเพื่อนๆไปไปค่ะ
สวัสดีครับ
เอาไปเก็บรูป
อามอามกลับมากลับมา เนียนเลย
เนียนเลย
ทำไมใส่ชุดไม่เหมือนเพื่อน
อ๋อพอดีเป็นลิโบโลค่ะ
อ๋อ
เป็นลิโบโลค่ะ
อ๋อ ก็เลยไม่ค่อยได้ใส่ชุดเหมือนเพื่อน
ใช่ค่ะพอดีประชุมกันอยู่
เสิร์ฟยังไง เสิร์ฟยังไง
พาพา
บอลสิเบาบอล เออ อย่างนี้เลย เออ ก่อนก่อนเสิร์ฟจะมองจะมองคู่ต่อสู้ยังไง
มองแบบเนี้ย
เออ เออ <laughs> ขึ้น โยนลูกบอลขึ้น
โยนเอาใช้มือนี้โยนนะ
เออ
คือข้างเนี้ยคือเราจะทำแบบนี้อยู่
อืม แล้วยังไงปึ๊บ
มองหาคนก่อนคือว่าใครโฟกัสเรา
เออ เราโยนสูงขนาดไหน
เราจะจิกไปที่กล้องก่อนคือชูตี้อะจริงๆแล้วชูตี้เป็นนักกีฬาทีมชาตินะ
อืม
คือที่มาเนี่ยนึกออกไหม
กีฬาประเภทอะไร
ชักเกยอร์
อืมเป็นชักเกยอร์ทีมชาติไทย
ชูชูตี้เป็นนักชักเกยอร์ทีมชาติไทยตอนที่ อ่าตอนนั้นอะ เป็นงานอบต
อืม
แล้วชูตี้ก็เป็นตัวแทนแข่ง
อบต บึงกาฬเลยนะ
ไม่เป็นอบตที่ ดอนยะนาง
อืม แบบนี้เอง
ใช่